สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้อยู่กับ Black Desert Online กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยเนาะ เพราะว่ามีชุดใหม่คอเซด้วย โอเค มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูเดชช่องทางอื่นด้วยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรที่จะทำให้เราเสียตังค์กันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้ทักษะกลับมาอีกแล้วเนาะ ขายในราคา 2,350 บาทนะคะ สามารถซื้อได้ตระกูลละ 2 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็อยากจะเปลี่ยนไปเล่นคอเซลองก็ถูกใจก็มาสอยได้นะฮะ ต่อไปเป็นแพ็กเกจสำหรับอาชีพใหม่ค่ะ คอแซ ราคา 1,434 บาทเนาะ ภายในเซตนะคะ ประกอบไปด้วยชุด นี้นะคะ ชุดใหม่นั่นเอง แล้วก็แบบชุดชั้นในชุดธรรมดาแบบไม่มีถุงน่อง 1 อันนะคะ แตรเขามาในตำนานถาวร 1 อัน โอ้ อันนี้น่าสนใจอยู่ ใบสัญญาพ่อบ้านคลังเก็บของอีธาน 1 ตัวนะคะ แล้วก็มี เมดให้ 2 ตัวเป็นซื้อขาย 1 ตัวคลังเก็บของ 1 ตัวนะคะ แล้วก็ช่องกระเป๋า 16 ช่องใบแลกเปลี่ยนชุด 1 อัน แล้วก็ VP 30 วันนะคะ ก็แพ็กเกจนี้โอเคอยู่นะ ถ้าเกิดแบบอยากได้ชุดนะคะ แล้วก็อยากได้ แตรเข่าม้า หรือว่าขุยม้าถาวรนั่นแหละ มันก็คือแตรเข่าม้าอ่ะ มันนี้มัน โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าแตรเข่าม้าเองก็มูลค่าก็หลายบาทอยู่ โอเค ต่อไปแพ็กเกจเริ่มต้น Black Desert นะคะ ก็ราคา 219 บาทนะคะ จะได้รับหนังสือลับแห่งโอมูล 15 วัน 1 อัน หมีขั้วโลก 1 ตัว พรองคามาซิล 15 วัน 1 อันนะคะ แล้วก็ สินค้าโบนัสจะเป็นกล่อง อะไรอะ กล่องอะไรเงือกเงือกไม่รู้ กล่องใจอันเยือกเย็นของนางเงือกนะคะ แล้วกล่องนี้มันมีอะไรเนี่ย นั่นแหละทุกคนมันมีอะไร <laughs> ไม่รู้ว่าในกล่องมีอะไรมันไม่ได้บอก โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าถ้าแบบใช้หนังสือโอมูลอยู่แล้วพรคามาซิลอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบซื้อหมีแถมแบบทั้งหนังสือโอมูลแล้วก็พรคามาซิลด้วยนะคะ แพ็กเกจพรีเมียมคูณ 3 ราคา 1,560 บาท จะเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียม 3 ชุดด้วยกันนะคะทุกคน โอ้โห ต่อไปคอแซแพ็กเกจไอเทมจำเป็น all in one นะคะ ราคา 770 บาท มี VP 30 วัน ใบขยายกระเป๋าสัมภาระ 16 ช่อง ความสำคัญของช่าง 11 อัน แล้วก็ หัวหน้าอะไรเนี่ย อ๋อ หัวหน้าโจรส คือเจ้านกตัวใหม่นะคะ เป็นนกใส่หมวกโจรสลัด มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคอเซอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้เวลาตัวใหม่มา มันมักจะต้องมีสัตว์เลี้ยงมาคู่กันนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพราคา 326 บาท ได้รับความทรงจำของช่าง 12 อันหินคอ 100 อันเสียงคำรามของบาน 10 อันนะคะ แล้วก็มีสินค้าโบนัสเป็นเฟสแต็ก20 30 แล้วก็สเกลความทรงจำ5 อัน นี่เจ้าหัวหน้าเจอร์สนี่ฮะ <laughs> น้องราคา 270 บาทนะคะ ขายถึงวันที่ 28 กรกฎาคม มีวันหมดเวลานะเดี๋ยวขอดูหน่อย โอเค หน้าตาน้องไม่เปลี่ยนนะ แล้วดูจาก <coughs> รูปร่างก็น่าจะเท่าเดิมนะ ดูแล้วเหมือนไม่ได้ตัวใหญ่ขึ้นหรืออะไรนะคะ อ่ะ หน้าตาน้องเหมือนเดิมทุก tier นะคะ ไม่ได้เปลี่ยน ต่อไปนักเวทกอสปี้2+1ก็คือซื้อ2แต่ได้3ตัว เอ้ย จ่าย2แต่ได้3นะคะ ราคา600 บาท ใครจะเลเวลสัตว์เลี้ยงก็มาซื้อได้นะ ต่อไปแพ็กเกจเริ่มต้นการเพาะปลูกนะคะ เม่นทอง ราคา 259 บาทนะคะ มีเม่นสีทองให้1ตัว แล้วก็ใบขยายกระเป๋า4ช่องนะคะ อ่ะ ใครอยากได้เม่นทอง เม่นทองกลับมาแล้วนะทุกคน ดูน้องนอน น้องนอน น้องนอนยั่วยวน ต่อไปแพ็กเกจขยายคลังของเกาะอิริยา 20 ช่องนะคะ ราคา 152 บาท แล้วก็คอเซนะได้รับชุดใหม่บูกติชีรอนด้วยเนี่ยฮะ ราคา 500 บาทนะคะ แล้วก็มีต่างหู เดี๋ยวปิดไม่เห็น ปิดหมวก ปิดหมวกยังไง แล้วมันจะเห็นต่างหูไหม นี่ต่างหูคอแซ ต่างหูช้างเต้นระบำเดี๋ยวนะ ทำไม เอาเป็นว่าทุกคนไปดูกันเองนะคะ <laughs> ก็ของคอแซก็มีชุดนี้นะ สรุปชุดนี้นะคะ มีขายเป็นแบบเดียว แต่ว่าถ้าเรากดปิดผ้าคลุมนะคะ นี่เซ็กซี่ขึ้นมาเลยนะ ก็เลือกได้ ก็แบบ อยากจะเซ็กซี่หรือไม่เซ็กซี่ก็ได้นะคะทุกคน สวยมาก แล้วก็มีชุดคลาวสไตล์มาเลย โอ้ดาบ ดูไม่ก็ดาบโคตรสวยอะ ดูจี เดี๋ยวนะ อันแรกมัน ชอบดาบของการสไตล์ แม่บ้านพูดเป็นงั้นเลย แม่บ้านก็ไม่ได้นี่ แม่บ้านจะเสียเงินไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะคะทุกคน สรุปของคอแซชุดที่เข้ามาเลย ก็จะมีชุดคาสตาชุดพรางชุดพรางแอนทะเลทรายนะคะ แอนกับทะเลทรายเนาะ แล้วก็คานาเป้ ชุดนักตกปลาจอมจอม ชุดนักดำน้ำบุ๋มบุ๋งเดสเวนิวนะคะ ขี่ชุดขี่ม้า ชุดฟา แฟเนบิล่านะคะ แล้วก็ชุดชั้นในต่างๆนะคะ ก็เข้ามาแล้ว ก็มาส่องๆกันได้นะจ๊ะ อ่ะทีนี้ต่อไปอะไรเอ่ยไม่มีอะไรแหละแล้วก็ ลดราคานะคะ ลดราคาตอนนี้ก็มีค่ายเต็นท์นะคะลดเหลือ 1,200 บาทเนาะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้ทุกคนทุก ID เนี่ยที่ออนไลน์ถึงวันเนี่ยน่าจะได้แบบคูปองลด 20% นะคะซึ่งคูปองตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกอย่างเนาะเอามาลดเต็นท์ก็ได้ถ้าใครเล็งเต็นท์ไว้ก็มาลดเต็นท์ได้นะคะเหลือ960 บาทเอง แล้วก็ เดี๋ยวขอพูดถึงอันนี้นิดนึงก่อนที่จะเจาะจากกันไป เดี๋ยวขอ นี่นะคะบัตรพูดดำนะคะตอนนี้ราคา599 บาทรู้สึกว่าหลักๆก็จะได้เป็นมีชุดแฟร์ให้นะคะเป็นชุดเริ่มต้นเนาะสำหรับตัวซีซั่นนะคะก็อย่างคอแซก็จะเป็นชุดสีฟ้าๆเมื่อกี้แต่ว่าถ้าใครจะซื้อแนะนำให้ซื้อช่วงนี้นะคะเพราะว่ามีบัตรลดถูกไหมนี่เราจะเหลือแค่480 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าได้แฟร์ชุดหนึ่งแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ฉะนั้นถ้าใครจะซื้อบัตรผู้ดำอย่าลืมมากดใบลดด้วยนะคะถ้าซื้อราคาเต็มไปแล้วก็เสียใจด้วยนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้หน้าเว็บนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งมันลดราคาแพ็กเกจต่างๆอยู่ซึ่งแบบ20 บาทเองก็มีใบลดด้วยนะเอาอันนั้นมาลดก็ได้นะคะก็ถ้าใครไม่มีบัตรใบตรงนี้หรือยังไงก็ไปดูกันได้เนาะ อ่ะมาดูของลดราคากันต่อมีเต็นท์แล้วก็มีชุดอาทิตย์นี้เป็นชุดของคุณโนอิจิชุดแมวดำนะคะเหลือ600 บาทชุดของนินจาชุดวิญญาณยูเรนะคะเหลือ600 บาทแล้วก็ใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระต่างๆอยู่ถึงวันที่21 กรกฎาคมนะคะแล้วก็มีใบเปลี่ยนชื่อตระกูลใบเปลี่ยนชื่อตัวละครใบเปลี่ยนชื่อตระกูลเหลือ360 บาทใบเปลี่ยนชื่อตัวละครเหลือ200 บาทนะคะแล้วก็น้ำหนักก็ยังลดอยู่ลดยาวๆจนถึงวันที่21 กรกฎาคมเลยเนาะแล้วก็มีเซตเรือนะคะที่ลดราคาด้วย เซตเรือเวเนรูอานะคะเหลือ686 บาทเซตเรือประมงพิสเตอร์เหลือ546 บาทเซตเรือประมงหนาแห่งความมืดเหลือ546 บาทแล้วก็เซตเรือพายเอเบอร์ <laughs> สวยเนอะเหลือ462 บาทนะคะแล้วก็หลักฐานของกัปตันเหลือ108 บาทอันนี้คืออะไรอ๋อสามารถขยาย ช่องลูกเรือสูงสุด1ช่องอย่างถาวรนะคะ อ๋อเป็นใบขยายช่องลูกเรือนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าเราสามารถขยายช่องลูกเรือได้สูงสุด20ช่องนะคะซื้อได้ตระกูลละ14ครั้งนะน่าจะเป็นไอเทมใหม่ปะเมื่อก่อนเหมือนไม่เคยเห็นนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันลดราคาอยู่นะคะเหลือ108 บาทนั่นเองนะคะโอเคก็วันนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคนหมดแล้ว แล้วก็ยังไงถ้าใครอยากจะดูแพ็คอื่นๆ ที่มันยังอยู่นะคะ ก็มาอย่าลืมมาเช็คช่องเบสได้นะคะ โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะให้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ แล้วก็วันนี้ใครกระเป๋าฉีกหรือไม่ฉีกยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะบ๊ายบาย